วันนี้วันที่ 8 กันยายน พ.ศ. 2564 น้อมรำลึก 21 ปีมรณการของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน หรือเทวดาเดินดิน หลวงปู่สวงเป็นใคร หลวงปู่สวงทำไมไปนั่งอยู่ในใจของลูกศิษย์ลูกหานักสะสมวัตถุมงคล และผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาชาวอีสานใต้ โดยเฉพาะศรีสะเกษ ทำไมหลวงปู่สวงถึงไปดังแถวศรีสะเกษสุรินทร์นะครับ หลวงปู่สวงเป็นพระที่สมถะเรียบง่าย แล้วไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆเลยนะครับ หลวงปู่สวงได้รับฉายาว่าเทวดาเล่นดิน หรือบางคนเรียกว่าเทวดาเดินดิน เป็นสิ่งที่ลูกศิษย์ลูกหาเห็นแล้วเลื่อมใสศรัทธา จนได้รับการยกย่องจากลูกศิษย์ลูกหามากมาย ทั้งที่เป็นฆราวาสและเป็นพระสงฆ์ หลวงปู่สวง หลายคนเคยได้ยินนักร้องชื่อดังชื่อสวงสันติทำอะไรคล้ายหลวงปู่สวงก็คือนะไม่ยึดติดอะไรนะเผานะเขาเรียกว่าบูชาเพลิง บูชาไฟนะหลวงปู่สวงท่านก็มีลักษณะแบบนั้นเหมือนกันนะครับ หลวงปู่สวงนะท่านมีสมถะนะความสมถะเรียบง่าย ไม่ยึดติดในลาภยศสรรเสริญ ปล่อยกายและใจให้หลุดพ้น ไม่พัวพันกับกิเลสทั้งปวง ทั้งที่ท่านยังดำรงขันธ์อยู่เนี่ยนะครับ ปัจจุบันท่านได้ละสังขารไปแล้วนะครับ ว่ากันว่าหลวงปู่สวงท่านเป็นคนพูดน้อย ไม่เคยเล่าประวัติส่วนตัวให้ใครฟัง จึงไม่ค่อยมีใครทราบประวัติและอายุที่แท้จริงของท่าน มีเพียงคำบอกเล่าปากต่อปากที่ยังเป็นปริศนา บ้างก็ว่าท่านเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษบ้างก็ว่าท่านเป็นพระสงฆ์ที่เดินทางมาจากประเทศกัมพูชา มาจำพรรษาที่ประเทศไทยหลายแห่ง จึงไม่มีใครที่จะทราบเรื่องราวประวัติที่แน่นอน ชาวบ้านในสมัยนั้นเรียกขานท่านว่านะลูกนะเป็นภาษาเขมรผมอาจจะพูดนะพูดลำบากนะฮะนะลูกตาเบาะเหรอฮะนะอาจจะไม่ชัดเจนนักนะครับ ถ้าใครออกเสียงชัดเจนก็ว่านะก็บอกมาแล้วกันแต่ผมเนี่ยคงจะออกเสียงไม่ชัดเจนนะครับนะหลวงปู่สวงเป็นพระที่มักน้อย สันโดษสมถะมีอุเบกขาสูงสุดนะครับ ตลอดระยะเวลาเนี่ยหลวงปู่สวงจะจำวัดณสำนักสงฆ์แห่งหมู่บ้าน ไผ่บึงน้อยนะครับหรือวัดไผ่พัฒนาในปัจจุบันซึ่งอยู่ตามกระท่อมท้องนามีกระดานไม้ปูแค่พอนอนเท่านั้นนะครับ ทุกแห่งที่หลวงปู่ไปจำวัดจะมีเสาไม้ นะปักอยู่มีเชือกขาวขึงระหว่างกระท่อมเสาไม้หรือต้นไม้ข้างเคียงมีว่าวขนาดใหญ่ ที่บุด้วยจีวรหรือกระดาษแขวนไว้เป็นสัญลักษณ์ที่ขาดไม่ได้คือต้องให้ลูกศิษย์เนี่ยก่อกองไฟไว้เสมอ บางครั้งลูกศิษย์เอาของถวายท่านก็จะโยนเข้ากองไฟ ถ้าเห็นว่ากระท่อมใดเนี่ยมีสิ่งของดังกล่าวก็หมายถึงว่าเป็นที่ที่หลวงปู่เคยจำวัดหรือเคยอยู่มาก่อน หลวงพ่อพุธ วายาโมเนี่ยนะครับวัดไผ่พัฒนาตำบลไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษท่านเคยเล่าแบบนี้นะครับ ท่านบอกว่าบุคลิกและกิจของหลวงปู่สวงจะมีลักษณะความสันโดษเมื่อท่านได้รับปัจจัยมาท่านก็จะไม่ยอม นะยึดติดและทำการให้ทานแก่คนที่ยากไร้มาโดยตลอดนะครับบางครั้งก็นุ่งห่มเหลืองบางครั้งก็แต่งขาวชาวบ้านถือเป็นเรื่องปกติเพราะเป็นมหามุนีเทพดาบส โดยทั่วๆไปที่เรียกว่าหลวงปู่นั้นด้วยมีกิจปฏิบัติเฉกเช่นสงฆ์ครับ ส่วนเรื่องอายุเนี่ย แม่นะครับว่ากันว่าอายุท่าน เยอะมากๆนะมีการพูดกัน นะบางคนบอกว่าหลายร้อยปี นะก็เป็นการที่พูดกันนะครับชาวบ้านแห่งดินแดนอีสานใต้ยกย่องท่านว่าเป็นผู้วิเศษแห่งภูตะแบงบ้างก็เรียกขานท่านว่าเทวดาเล่นดิน หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินนามของท่านแฝงปริศนาธรรม เพราะดินหรือ ปัทวีธาตุก็คือหนึ่งในกองกสิณ ขณะเดียวกันเมื่อใครถวายอะไรมาให้ท่านไม่ว่าจะเป็นข้าวของเงินทองก็จะโยนเข้ากองไฟ จนหมดสิ้น ซึ่งไฟเป็นอัคคีธาตุก็เป็นอีกหนึ่งกองกสิณที่พระอริยสงฆ์สายเหนือโลกใช้ฝึกจิต ไม่ให้ยึดมั่นถือมั่น เรื่องราวของหลวงปู่สวงเต็มไปด้วยเรื่องราวหลากหลาย ฤทธิพิสดารมีอภิหารต่างๆเล่าขานกันจากปากต่อปาก สื่อสิ่งพิมพ์ตีแผ่เรื่องราวของหลวงปู่สวงเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน และก็ถูกกล่าวขานกันมาตลอดท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 8 กันยายน พ.ศ.
2543 โดยสรีระสังขารของหลวงปู่สวงนั้นเป็นอมตะ ไม่ได้เน่าเปื่อยไปตามกาลเวลาจึงได้เก็บรักษาร่างของท่านไว้ในโลงแก้วที่วัดไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษฮะนี่มาดูฮะหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินหรือเทวดาเดินดินนะครับ นะนี่คือสรีระสังขารของท่าน นะครับแล้วก็นี่คือความสมถะเรียบง่ายของหลวงปู่นะครับ นะ นี่ครับ นะผมได้พูดถึงท่านทีไรขนลุกทุกที นะแล้วเห็นภาพอย่างนี้ก็ขนลุกครับ นะก็ขนลุกนะครับนะเนี่ยฮะ เป็นพระที่ไม่ยึดติดอะไรเลยนะครับสมถะเรียบง่าย นี่คือหลวงปู่สวงแล้วหลวงปู่สวงเนี่ย เวลาชื่อท่านรูปเหมือนท่านบารมีของท่านเวลาไปอยู่ที่ไหนจังหวัดไหน วัดไหนสำนักสงฆ์ไหนจะมีคณะศรัทธาแห่กันไป มากมายด้วยบารมีของหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงอาจจะไม่มีวัตถุมงคลที่ สร้างแล้วก็โดดเด่นถึงขนาดว่ามีการเล่นหากันราคา สูงสูงแต่วัดปฏิบัติของท่านก็เป็นที่ชื่นชอบของบรรดาลูกศิษย์ลูกหาและบารมีของท่าน ก็ปกปักรักษาลูกศิษย์ลูกหามาตลอดเวลา หลายคนบอกไปขอบารมีหลวงปู่สวงไปถึงที่ ก็ได้โชคได้ลาภได้วาสนา ผมเคยมีโอกาสไปที่วัดไผ่พัฒนารามอยู่ที่ วัดไผ่พัฒนาเนี่ยนะครับอยู่ที่ศรีสะเกษ ผมได้มีโอกาสไปลอด โลงของหลวงปู่สวง ด้วยความเป็นสิริมงคล เนี่ยครับ ผมไม่เคยรู้จักท่าน ผมไม่เคยสัมผัสท่าน แต่ด้วยจิต อันเป็นกุศล นึกถึงท่านทีไรแล้วได้โชคได้ลาภได้บารมี นึกถึงท่านแล้ว ได้มีสิ่งดีๆเข้าหาตัว ก็มีความรู้สึกว่าเวลาพูดถึงหลวงปู่สวงครั้งใด ขนลุกทุกที นะวันนี้นะเป็นวันของหลวงปู่สวง 21 ปีรำลึกการมรณภาพของท่าน ผมในนามทีมข่าวหนังสือพิมพ์คัมภีร์นิว น้อมเอาวัดปฏิบัติความดีความงามของหลวงปู่สวง ช่วยดลบันดาลให้ ทีมข่าวหนังสือพิมพ์คัมภีร์นิว ได้อยู่คู่กับแฟนรายการตลอดไปยิ่งยืนนานเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกท่าน ได้ศึกษาประวัติแล้วก็ได้ ปลื้มในสิ่งที่หลวงปู่สวงท่านได้ทิ้งไว้ให้นะครับเอาละครับวันนี้เราพูดถึงหลวงปู่สวงเพื่อความเป็นสิริมงคลกับทุกท่านด้วยขอบารมีหลวงปู่สวงปกป้อง ปกปักรักษาทุกๆท่านนะครับขอให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาเบียดเบียนทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจในการต่อสู้กับชีวิตขอบารมีหลวงปู่ ส่งหนุนทำให้ท่านเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานแล้วก็มีโชคมีลาภ ด้วยทุกท่านเลยนะครับเอาละครับนะ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินนะครับ นี่คือสิ่งที่หลายคนบอกว่าในหลายรายการที่จัดไม่มีอย่างนี้ ผมเชื่อว่าไม่มีครับ แล้วก็ไม่มีใครมาจัดแบบผมที่ผมจัด เพราะทำไมเขาถึงไม่จัด เพราะว่า หลายคนทำเพื่อประโยชน์ส่วนตนมากเกินไป นะการที่ทำประโยชน์ส่วนตนมากเกินไปก็ทำให้ไม่อยากจะนำเสนอเรื่องราวอะไรต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อ หลายๆท่านหรือส่วนรวมแต่ผม อาสาครับ อาสาจะมาทำให้ทุกท่านได้รับรู้นะทั้งเกจิรุ่นเก่าแล้วเกจิรุ่นใหม่ อย่ากล่าวหาผมอีกนะครับว่าผมเอาหลวงปู่สวงมาพูดถึงเพื่อจะขายวัตถุมงคลของหลวงปู่สวงผมบอกนะครับว่าผมไม่มีวัตถุมงคลของหลวงปู่สวงนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับนั้นเนี่ยที่ผมเอาหลายๆอย่างมาพูดถึง ผมไม่ได้ต้องการเพื่อมาขายวัตถุมงคล ของ สิ่งที่ผมเอามาเอ่ยอ้างนะครับ อย่างเมื่อวานผมพูดถึงแม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติม เพราะเป็นวัน 57 ปีมรณภาพ วายชน ของท่านนะครับ วันนี้เป็นวันมรณภาพละสังขาร ของหลวงปู่สวง เห็นไหมครับผมจะหยิบยกเอาวันที่ เราน้อมรำลึกถึงพระเกจิอาจารย์แต่ละรูปแต่ละรูป ผู้ทรงศีลผู้ทำคุณงามความดีให้กับพระพุทธศาสนามาพูดถึงในวาระต่างๆแบบนี้